กราบสวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวเช้าประจำเช้าวันที่ 4 เดือนเมษายนสำหรับท่านใดนะครับนักลงทุนครับที่กำลังมองหาบริการห้องสัญญาณทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ID มาได้เลย VT Market ครับกับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You เทรดสุดปังรับทริปสุดฟินในวันนี้ใครสนใจรายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับนักลงทุนสามารถที่จะแอดไลน์ ID เนี่ยเพื่อสอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ได้ด้วยนะ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันทีเลย 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนครับผมสรุปข่าวเช้ากับกระผมกูเปานะครับเดี๋ยวเราพานักลงทุนไปดูการเคลื่อนไหวของดัชนีในตลาดกันก่อนเลยครับเริ่มต้นกันที่ Dollar Index เลยแท่งเทียนปัจจุบันนี้ก็เป็นแท่งเทียนที่มีการปรับตัวอ่อนค่าลงมานะครับเคลื่อนไหวอยู่ที่ระดับ 98.537 ช่วยสร้างแรงดุลให้กับราคาทองคำฟื้นตัวในแท่งเทียนปัจจุบันเช่นเดียวกันครับเป็นการสวนทางกันแต่ถ้าถามว่าราคาทองคำเนี่ยมีการฟื้นตัวอย่างเห็นได้ชัดหรือยังก็ต้องบอกเลยว่าเป็นการฟื้นตัวเนี่ยที่ยังไม่ได้สามารถทำลายโครงสร้างฝั่งขา sell ในระยะสั้นนี้ได้นะครับโดยภาพรวมแล้วตลาดเนี่ยก็ยังคงได้รับแรงกดดันตามทิศทางของราคาน้ำมันดิบในช่วงเช้าวันนี้ที่มีการปรับตัวอ่อนค่านะครับสำหรับราคาน้ำมันดิบเนี่ยโดยทั่วไปก็ยังคงมีแรงกดดันจากการที่ประเทศสหรัฐอเมริการวมถึงชาติพันธมิตรอย่างสหราชอาณาจักรนะครับได้ออกมากล่าวว่าเขาจะมีการปล่อยน้ำมันออกจากคลังสำรองก็จะช่วยลดเนี่ยแล้วก็ชะลอความร้อนแรงของราคาน้ำมันด้วยนะฮะถ้าถามว่าเอ๊ะคุณครับแล้วราคาน้ำมันเนี่ยมันจะยังมีโอกาสในการฟื้นกลับขึ้นไปหรือเปล่าเมื่อคืนนี้ผมได้อ่านบทวิเคราะห์ของทางวันด้ามานะครับคุณเอ็ดโมยาเขาบอกว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยการที่สหรัฐอเมริกาจะปล่อยน้ำมันออกจากคลังสำรองเนี่ยมันก็จะเป็นลบกับราคาน้ำมันแค่ระยะสั้นๆเท่านั้นเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราจะต้องไปโฟกัสในเรื่องของสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนหากว่าเรื่องสงครามดังกล่าวเนี่ยมันยังคงมีความบานปลายเนี่ยโอกาสที่ราคาน้ำมันจะสามารถฟื้นตัวกลับขึ้นไปเนี่ยมันก็เป็นไปได้เหมือนกันทีนี้แล้วเนี่ยตรงนี้ต้องบอกกับนักลงทุนก่อนนะครับว่าเราไม่ได้มีการส่งสัญญาณให้ทำการซื้อขายแต่อย่างใดนะเป็นเพียงบทวิเคราะห์ของนักลงทุนแล้วถ้าเกิดว่าเหตุการณ์เนี่ยมันไม่ดีจริงๆในเรื่องสงครามเนี่ยมันก็มีโอกาสเช่นเดียวกันที่จะสามารถผลักดันราคาน้ำมันให้มีการปรับตัวแข็งค่ากลับขึ้นไปด้านบนได้แต่ทีนี้ถามต่อว่าแล้วสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับคุณสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยเมื่อเช้านี้ก็ยังคงมีการรายงานมานะครับว่าเกิดเสียงระเบิดแบบว่าดังแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะครับผมที่เมืองเคอร์ซันของทางยูเครนเป็นข่าวที่มีการรายงานมาตั้งแต่ช่วงประมาณตี 4ละอันนี้ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่าสงครามเนี่ยยังไม่จบแล้วก็ยังคงดำเนินกันต่อไปครับทุกท่านทางด้านของผู้นำยูเครนคุณเซเลนสกี้ได้ออกมากล่าวไว้ว่า จนถึงปัจจุบันนี้เลยเนี่ยยูเครนของเรายังไม่ได้รับการการันตีจากประเทศไหนเลยนะว่าจะพร้อมเข้ามาเป็นนะครับผมมือที่ 3 ในการรับรองความปลอดภัยให้กับประเทศของเรา แสดงว่าการเจรจายังไม่ได้คืบหน้าอย่างชัดเจนทางด้านของบลิงเคนนะครับจากทางฝั่งของสหรัฐอเมริกาได้ออกมากล่าวไว้ว่า การคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการเพิ่มเติมได้ หากว่าผลลัพธ์การเจรจาระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันออกมาไม่ดี มันก็ต้องขึ้นอยู่กับการเจรจาด้วย ซึ่งการเจรจาในวันนี้ก็จะยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับทุกท่านวันจันทร์นี้เลยนะ แต่ยังไม่มีการรายงานว่าจะเป็นการพบปะเจอหน้ากัน face to face หรือว่าจะเป็นการ คุยกันแบบวิดีโอออนไลน์ อันนี้ต้องจับตา แล้วก็ทางฝั่งของนาโต้ครับล่าสุดได้ออกมากล่าวไว้ว่าเชื่อว่าปฏิบัติการทางการทหารในยูเครนเนี่ยจะยังคงดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับผมรัสเซียเนี่ยไม่น่าจะยอมแพ้อะไรง่ายๆ แล้วก็มีข่าวแจ้งเข้ามาจริงๆอันนี้เป็นข่าวที่แจ้งเข้ามาตั้งนานแล้วนะครับ แต่ว่าเอากลับมาพูดใหม่ก็คือให้ระวังวันที่ 9 เมษายนนี้ให้ดีๆครับ เพราะว่าเป็นวันประกาศชัยชนะของรัสเซียเขาอาจจะใช้วันนี้เนี่ยเป็นดีเดย์สำคัญก็ได้ครับนักลงทุนในการเผด็จศึกทางฝั่งของยูเครน ตรงนี้ต้องจับตาดูกันให้ดีๆครับแหมจับตาหลายรอบเหลือเกินนะครับ มีแต่ประเด็นสำคัญทั้งนั้นเลย สุดท้ายนี้ครับนักลงทุนสหรัฐอเมริกาครับได้มีการเพิ่มปริมาณการนำเข้าพลังงาน ขอดูก่อนนะครับ หลังจากที่รัสเซียเนี่ยนะครับผมโดน sanction ไป แต่ว่าเป็นการนำเข้าพลังงานจากทางรัสเซียด้วยนะ อันนี้สำนักข่าวรายงานมานะครับ ก็แปลกๆเหมือนกัน แต่ก็เป็นข่าวที่รายงานมาจริงๆครับ มีตัวเลขชัดเจนเลยว่านำเข้าน้ำมันจากทางรัสเซียเพิ่มมากขึ้น โอเคครับนักทุนครับนี่คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดครับทุกท่าน สวัสดีครับ